ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางจาก ไวท์ฮอร์สไปแคลการีนะครับด้วยสายการบิน Air North นะครับ อันนี้เป็นจุดเช็คอินเนาะ นู่นอยู่ทั้งนู้นทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไป หลังเช็คอินเลย นี่ชาแนลตื่นแต่เช้าเลยตี 4เก่งมาก นี่นะครับจุดเช็คอินเนาะ จุดเช็คอินใช่แล้ว เราบินสายการบิน Air North นะครับ เป็นสายการบินอันดับ 2 ของแคนาดาเนาะแล้วก็อันนี้เป็นร้านซูเปอร์อันนี้คือต่อเข้าตม.ตรงนั้นที่เราเข้ามาเนาะโอเคเราเสร็จแล้วเราจะต่อเข้าไปนะครับ ตอนนี้เรารถเช่ามาคืนนะครับ ก็เราไปจอดรถที่จอดรถของแอฟ Driving Force เนาะแล้วเรามาถึงดึกไง เราต้องเอามาคืนที่หยอดลงตัวนี้ นี่ก็เรียบร้อยนะครับอันนี้คือการคืนรถโดยเรียบร้อยแล้ว นี่ เรียบร้อยครับ ได้ boarding pass แล้วนะครับ เนื่องจากเรามีเด็กเล็กนะครับเราก็เลยขึ้นได้เลยนะครับ คนเยอะมากเลย สายการบินเนี่ย คนใช้เยอะมากเลยอ่ะ
Row 20 to 29, 20 to 29. Please have your boarding
จะมีน้ำขายนะใน เข้ามาถ้าเกิดมีน้ำก็ซื้อกดกินได้ อันนี้เราจะหาห้องน้ำก่อนนะครับ ที่กดน้ำเปล่า กำลังจะไปแคลการีแล้วนะครับวันนี้คิวค่อนข้างยาว คนสวยไปละ นี่ สายการบินนี่คนเยอะนะใช้ได้เลย คือข้อดีของสายการบิน เนี่ยก็คือมันรวมกระเป๋าให้ด้วยเนาะแล้วก็เลือกที่นั่งได้เลยนะ ซึ่งมันรวมอยู่ในค่าตั๋วเครื่องบินอยู่แล้ว แล้วผมจองเวลาจองเนี่ยให้จองช่วงมันจะมีบางช่วงที่ลด 30% ก็จะได้ราคาดี จองหน้าเว็บอะมันจะลด มันจะมีบางช่วงที่ลดแต่ต้องหาจังหวะมันเขียนแล้วลด 30% ใช่ไหม ขึ้นเครื่องราคา ก็เป็น connection ดีแล้วไม่ต้องฝนตกด้วยวันนี้หิมะตกด้วย แต่สนามบินมันก็คงจะแบบมีที่เชื่อมแบบว่ามันไม่ได้ใหญ่มาก โอเค ที่นั่งก็จะประมาณนี้เฮ้ยกว้างนะที่นั่งกว้าง สูงแล้วก็กว้างด้วยอ่ะเดี๋ยวเราเอากระเป๋าไปเก็บก่อน มาถึงก็กินน้ำเลยเหรอครับ สบายไหมที่นั่งสบายไหม สบายเหรอ โอเคนะครับก็ไม่ได้มีหน้าจอให้นะ แต่ว่าก็มีเดี๋ยวมาดูว่าอาหารจะเป็นยังไงเนาะ เราจะไปแคลการีกันเวลาเดินทางก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะ ไป let's go ที่วางขาก็ค่อนข้างกว้างนะกว้างกว่าสายการบินพวก low cost อะน่าจะเป็น eco แหละพูดง่ายๆนะแต่ก็ไม่มีจอนะแต่ว่าที่นั่งกว้างใช้ได้เลย เนี่ยขาแบบยืดสบายๆ โอเคครับเดี๋ยวรอดูอาหารว่ามีให้ไหมนะเพราะบิน2 ชั่วโมง สามารถเอาไข่ขึ้นมาได้นะครับของกิน แต่น้ำไม่ได้เนาะไข่ได้อยู่ ก็ได้กินอาหาร จะอ๋อเหรอ น้ำได้อยู่เพราะว่าป้าป้าเอาไปเติมมาดิมาม่าไปเติมให้ดิ มันต้องเททิ้งอะดิ ผมไปซื้ออะ แต่ไข่ได้ ใช่ไหม
Registration. Your safety features card is located in the seat pocket in front of you.
Take off แล้วครั บ
Please take it out. Follow along as we cover some important safety features of this Boeing 737 aircraft.
โอเคไปกันเลย ไปกันแล้ว บ๊ายบายไวท์ฮอร์ส นอนหลับสบายเชียว หลับปุ๋ยเลย มีน้ำอะไรบ้าง เหรอมีอะไร snack อะไรไหม มี snack อะไรไหมน้ำส้มแล้วกัน ก็เป็นประมาณ eco แล้วเนาะ
Can I get you anything else here? Hi. Can I get a coffee with two cream? Two?
เดี๋ยวเขาก็มาเสิร์ฟ ส้มส้ม จ๋า ไม่ใช่เอาน้ำแอปเปิ้ล เอาไหม อร่อยไหมล่ะ Thank you ก็จะมีน้ำเสิร์ฟนะครับเป็นน้ำส้มนะ
One cinnamon,
เขามีขนมให้ด้วยครับ
share. That's a blueberry. This is a cinnamon. And blueberry.
มันคืออะไรอ่ะ
Two.
บลูเบอร์รี่โอเค thank you
So,
โอ้ยโอ้ยขอโทษ
gentlemen,
เธอขอดูหน่อยได้ไหม
the cinnamon.
ขอดูหน่อย
For you, my friend. It's two.
ขอดูแป๊บนึงขอดูเฉย
That's
อ๋อ cinnamon อะไรนี่มันคือขนมปัง มีองุ่นด้วยอ่ะ อ๋อ ขนมปังเออ น่ากินดีอ่ะ มีน้ำตาลข้างบน แต่เราสั่งบลูเบอร์รี่ไปแล้ว กินบลูเบอร์รี่ดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ในเทือกเขาร็อกกี้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็บินถึงแคลการีแล้วนะครับ สวยมากเลยเป็นภูเขาหิมะใหญ่ๆนะครับ โอเค เราไม่รู้ว่าพวก glacier หรือ lake อยู่ตรงไหนนะแต่ก็ค่อยวิ่งก็ค่อยบิน นี่เทือกเขาร็อกกี้นะครับ โอ้โห เป็นภูเขาเยอะมาก ดูสิ อลังมากเลย นี่ไงถนนที่วิ่งผ่านใช่ไหม เป็นเทือกเขาที่อลังการสุดๆโอ้ข้างล่างก็มีแม่น้ำด้วย โอ้เป็นเทือกเขาอย่างเงี้ยตลอดสุดทางเลยนะ ดู ไปถึงโน่นเลย เฮ้ย ละลายแล้วอ่ะแม่น้ำอ่ะ ใช่ Lake Louise เปล่าวะ หรือไม่ใช่ ไม่รู้ไงว่าใช่ไหมนะ ไม่น่าใช่ Lake Louise เพราะไม่มีโรงแรม แต่มันใหญ่มากเลยอ่ะ แต่เราก็บินใกล้ๆ Lake Louise แล้วอ่ะ เห็นแม่น้ำตรงนู้นไหม ใหญ่มาก ข้างล่างมีร่องป่าอะไรไม่รู้สวยๆอ่ะ นี่ก็คือ Lake Louise วะตรงนั้น อ๋อ เป็นภูเขาป่า แสดงว่ามันเริ่มละลายแล้วจริงๆด้วย เราอาจจะได้เห็นเลคหลุยส์กันนะวันเนี้ย ตอนแรกคิดว่าจะเป็นหิมะปิด สวยมากเลยภูเขาล็อกกี้สวยมาก โอ้โหเมือง Calgary นะครับถึงแล้ว นี่คือเมือง Calgary เมือง Calgary นะครับ โอ้ยเมืองใหญ่นะเนี่ย แต่ว่าแผนผังเมืองนี่สวยมากเลยอะ ผังเมืองอะ โอ้ยแต่ว่าก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะแม่น้ำอะ โอ้โหเมืองใหญ่มาก เฮ้ยเมืองใหญ่นะเนี่ย แต่ว่าไม่เน้นคอนโดสูงนะที่นี่จะเน้นเป็นบ้านๆเป็นหลังๆ แม่น้ำสวยมากเลย ถึงแล้ว เมือง Calgary แม่น้ำเป็นน้ำแข็งนะครับเนี่ยโอ้โห อลังมาก แบบเล่นไอซ์สเก็ตได้อะน้ำแข็งแบบเนี้ย น้ำแข็งไอซ์สเก็ตอะ เมือง Calgary นะครับ สวยงามมากเลย โอ้โหน่าอยู่จัง ลงแล้ว เริ่มมีคอนโดสูงแล้วนะ พอเข้าใกล้สนามบิน ลงแล้วครับ โอ้ยแต่คนเยอะมากเลยบ้านเยอะมาก แต่เมืองน่าอยู่มากเลยอ่ะ นี่คือเมือง Calgary นะครับ โอ้เมืองน่าอยู่จริง ว้าว โอ้ น่าอยู่มาก ถึงแล้วนะครับ landing เรียบร้อยโอ้ยสนามบินใหญ่มากเลย ใหญ่อลังการ ชอบมากครับชอบมาก เมืองนี้น่าจะสนุกนะครับเนี่ย ถึงแล้วครับ เราก็จะเข้าไปแล้ว ถึง Calgary แล้วนะครับอุ้ยหลับปุ๋ยเลยยายคนหนูอะ หลับปุ๋ยเลยบนเครื่องไม่หลับ มาหลับตอนเครื่องลงคืออะไรครับ คืออะไร โอเคถึงแล้ว เราจะหาอะไรกินร้อยเปล่าไหม ฮะ ไม่รู้อะ ตัวสนามบินก็ไม่ได้ใหม่แต่ว่าก็สภาพดี ของกินของใช้เยอะแยะเดินออกมาหาอะไรกินได้ที่ช้อปปิ้งเยอะแยะครับ โอ้ยเหนื่อยป๊าป๊าติดตั้งเสร็จแล้ว รถที่จะเดินทางชื่อว่า Dodge Grand Carnival นะครับเป็นรถตู้ไซส์กลาง มันจะมี Carnival กับ Grand Carnival อ่ะทำไมได้ Chrysler แทนอ่ะ โอ้เขาเปลี่ยนเป็น Chrysler ให้เว้ย คันใหม่กว่ายังว่ามันคันใหญ่ขึ้น โอเคได้ Chrysler มาแทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับโอ้โหก็กระเป๋าเราเยอะนะแต่ว่าก็ยังได้อยู่ นี่ที่นั่งเข้าไปเฮ้ยข้างหลังที่นั่งหลังกว้างมาก จับคอตั้งขึ้นมาก็จะนั่งได้เนี่ยคอมันตั้งขึ้นมานะโอเค
ตอนนี้เราจะนั่งสอง
ได้นั่งแล้วเจ๊ที่นั่งแล้วค่ะที่นั่งของหนูคนเดียวเลยนะใหญ่ๆนะ
เราจะนั่งยังไงอะ
เดี๋ยวเรานั่งหลังสุดก็ได้
อ๋อข้างหลังต้องสามเหรอ
ไม่นั่งกลางก็เฉลยเลย เป็นความทุลักทุเลมาก <laughs> ปิดแล้ว ประตูปิดแล้วค่ะโอ้โห ช็อต ได้ Chrysler มาแทน Dodge Carnival นะครับพอ Dodge Carnival มันรุ่นเก่าแล้ว
PS ขึ้นตรงนี้ได้ไหมมันจะได้เห็น
ทำไม่เป็นอ่ะอันนี้คือหน้าจอ
สตาร์ทก่อนไหม
สตาร์ทยังไงวะ ผมสตาร์ทอย่างนี้ โอเคอ่ะเราไปแล้วนะเข้าเกียร์ตรงนี้หมุนเอาเพิ่งเห็นคืองงมากตอนแรกงง L นี่อะไรวะ
เดี๋ยวมามาไปนั่งลูกแป๊บเดียว
โอเคเข้าเกียร์แล้วนะครับ
เธอใจ